ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว สรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการหนังสือเฉลิมพระเกียรติ สกรคำเขื่อนแก้ว ได้รับบริจาคหนังสือจาก
พันตรีเดชชาติศรีเนตร สัสดีอำเภอคำเขื่อนแก้ว
เพื่อสนับสนุนโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดหมื่น เล่ม เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมการรู้หนังสือในยุคดิจิตอล มอบหมายบุคลากรเข้าร่วมรับชมงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Promoting Literacy in the Digital Era ผ่านระบบออนไลน์ การพัฒนาทักษะชีวิต ผู้อำนวยการและครูเข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงการนำแนวทางพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับประชาชนทุกช่วงวัยไปสู่การปฏิบัติ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน คณะครูและบุคลากรร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจาก สกรอำเภอตระการพืชผล เพื่อศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร
สอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สิบสาม สนามสอบในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว มีคณะศึกษานิเทศและผู้บริหารระดับภาค เช่น นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจสนามสอบ และดำเนินการส่งมอบกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ให้สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร สกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว จัดการทดสอบ อี เอ็กซ์ เอ็ม เป็นสนามสอบหลักในการจัดการทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็กซ์ เอ็ม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนักศึกษาจากสกรระดับอำเภอเขาวัง สกรระดับอำเภอมหาชนะชัย และสกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว เข้ารับการทดสอบ การประกันคุณภาพและการพัฒนาบุคลากรด้านการเรียนรู้ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อให้บุคลากรมีความเข้าใจในการจัดทำรายงาน การประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มอบหมายครูเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สู่การประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ สกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมสัมมนาการจัดการศึกษา ผู้อำนวยการเข้าร่วมโครงการสัมมนา การวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน และแนวทางการจัดการเรียนรู้หลักสูตรใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สาม งานอื่นๆ การบริหารจัดการและการติดตามงาน ประชุมวาระเร่งด่วน ผู้อำนวยการพร้อมคณะครูและบุคลากร จัดประชุมวาระเร่งด่วน เพื่อติดตามงานตามนโยบายเร่งด่วน และแนวทางการดำเนินงาน การขับเคลื่อนองค์กรดิจิทัล บุคลากรเข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจง การกรอกข้อมูลในแพลตฟอร์ม เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา หรือ โด Zero Dropout และร่วมรับชมถ่ายทอดสด แผนเปลี่ยนผ่านองค์กร หรือ โอ ดี Transition Plan ระยะ ห้า ปี ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ การประเมินผลบุคลากรรอบสิ้นปีงบประมาณ ประเมินพนักงานราชการ ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่ สอง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบเจ็ด ราย ครูศูนย์การเรียนรู้ สิบหก ราย นักจัดการงานทั่วไป หนึ่ง ราย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเมินพนักงานจ้างเหมาบริการ ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานรอบ หก เดือน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม ราย บรรณารักษ์ พนักงานบริการ คนสวน ดำเนินการในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเมิน พี เอ ผู้อำนวยการและครูเข้าร่วมโครงการประชุมเพื่อประเมินผลข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสกร ประจำจังหวัดยโสธร ดำเนินงานในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมส่งเสริมความจงรักภักดีและจิตอาสา วันพระราชทานธงชาติไทย จัดกิจกรรมเคารพธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน พร้อมสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ จิตอาสาพัฒนาชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาด และปรับภูมิทัศน์บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกุดเป่ง โดยมีนายอำเภอคำเขื่อนแก้วเป็นประธาน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขอจบการนำเสนอสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ